เรามาต่อนะคะ จากที่เมื่อเช้านี้ เมื่อวานนี้เนาะเราได้ทำไปแล้วนะคะเบื้องต้น การสมมูลกันเนาะเราสามารถเขียนประพจน์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้เนาะเมื่อประพจน์2ประพจน์เขียนอยู่ในรูปอย่างง่ายและมีค่าความจริงเหมือนกัน หรือสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเดียวกันได้เนาะเราก็จะบอกว่าประพจน์ทั้งสองนั้นมันสมมูลกันนะคะทีนี้วันนี้เราจะมาดูต่อก็คือ ในกรณีที่โจทย์ให้ข้อความมาอยู่ในรูปของประโยคเนาะข้อ 3 จงพิจารณาข้อความในแต่ละข้อต่อไปนี้สมมูลกันหรือไม่เพราะเหตุใดเนาะ A เรามาดู A มีคำว่าอะไรบ้างคำที่เป็นคำเชื่อมคืออะไรคะถ้าแล้วเห็นไหมคะถ้ามีการปรับเงินเดือนการมีการปรับเงินเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรคะถือว่าเป็นประโยคที่1เนาะเราให้มีการปรับเงินเดือนเป็น P จากนั้นทำไมคะแล้วราคาสินค้าจะสูงขึ้นคำว่าราคาสินค้าเป็นสูงขึ้นประโยคอีกหนึ่งประโยคที่ไม่เหมือนประโยคเดิมนั่นหมายความว่าเราให้เป็น Q ถูกไหมคะเราสามารถเปลี่ยนประโยคที่อยู่ในรูปภาษาให้อยู่ในรูปของอะไรได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อันแรกเสร็จแล้วคือ P แล้ว Q อันที่2ถ้าแล้วอีกแล้วถูกไหมคะนี่มีถ้ามีแล้วถ้าราคาสินค้าไม่สูงขึ้นราคาสินค้าสูงขึ้นคือ Q ไม่สูงขึ้นดังนั้นเป็นใครคะ not Q นั่นเองอันที่2ได้ not Q แล้วไม่มีการปรับเงินเดือนข้าราชการคำว่าไม่มีการปรับเงินเดือนข้าราชการก็คือนี่แหละนี่คือการมีการปรับเงินเดือนไม่มีก็คือนิเสธเพราะฉะนั้นไม่มีการปรับเงินเดือนก็คือใคร not P not P โจทย์ถามว่าสมมูลกันหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็ทำยังไงคะเราก็เลยจากอะไรคะ P แล้ว Q P แล้ว Q ถ้าแล้วเป็นการเชื่อมตัวเดียวที่ทำไมคะไม่สามารถสลับที่ได้เนาะไม่สลับได้ที่ได้ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับใครลูก not P หรือ Q นั่นเองถูกไหมคะนี่คืออันที่1แล้วอันที่2ล่ะ not Q แล้ว not P อ้าวคุณครูเขียนผิดถูกไหมคะอันนี้ต้องเป็น not P เนาะอันนี้ต้องเป็น not P โอเค not Q แล้ว not P สมมูลกับใคร ทำไงคะ อ้าว มี not ก็คือตรงข้ามถูกไหมคะ ตอนนี้นี่คือ P นี่คือ Q เพราะฉะนั้นเราเขียนก็จะได้อะไรคะ not P P ของเราก็คือ Q ถูกไหม หรืออะไรคะ หรือ Q Q ก็คือใคร not P นั่นเอง ถูกปะ เราเขียนกลับยังไงคะ not เจอ not กลายเป็น not not Q เหลือ Q หรือใคร not P หรือสมบัติการสลับที่ได้ไหมหรือได้และหรือก็ต่อเมื่อสลับที่ได้ เราก็เลยเขียนใหม่ว่าสมมูลกับ not P หรือ Q นั่นเอง เราพบว่าอะไรคะ 2 ตัวนี้เหมือนกันไหม เหมือนกัน เห็นไหมคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้ว ปรากฏว่าทำไมคะ ปรากฏทั้งคู่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราบอกว่ามันทำไมกันนั่นเอง สมมูลกันนะคะ สมมูลกัน ข้อ2ล่ะ สมมูลหรือไม่สมมูล ข้อ2บอกว่า ถ้าแดงกินผักแล้วแดงจะไม่เป็นหวัด อะไรอีกแล้ว ถ้าแล้วอีกแล้ว ถูกไหมคะ อันแรก ถ้าแดงกินผัก แล้วแดงจะไม่เป็นหวัด ไม่คือปฏิเสธ เพราะฉะนั้นให้เป็น not Q อันที่2 ถ้าแดง B แดงไม่กินผัก ไม่กินผักก็คือใคร not P หรือ อันนี้ใช้คำว่าหรือเนาะ ไม่ใช่ถ้าแล้วนะ ดูดีๆ หรือแดงไม่เป็นหวัดก็คือใครคะ not Q นั่นเอง เราจะมาดูว่าสมมูลกันหรือไม่สมมูลกัน เราก็ทำไงคะ จาก P แล้ว not Q หน้าแล้วหลังสมมูลกับใคร สมมูลกับ not P หรือหลังในที่นี้หลังคือ not Q นั่นเอง เราพบว่าทำไม ตัวนี้กับ B ทำไม B ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะพอเราเปลี่ยนรูปจัดรูปอย่างง่ายของ A ปรากฏว่าเท่ากันเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราบอกได้แล้วว่า 2 ข้อนี้มันทำไมกันคะ สมมูลกันนั่นเองเนาะ อันนี้ 3 4 นักเรียนก็ไปลองทำได้นะคะ ต่อมาข้อ 4 ใหญ่ จงพิจารณาว่ารูปแบบของประพจน์ต่อไปนี้ สมมูลกับรูปแบบของประมวลที่กำหนดให้หรือไม่ จริงๆแล้วมันก็เหมือนเดิมนะคะ มันก็เหมือนเดิม แต่ว่าอะไรคะ มีโจทย์ตั้งต้นให้1โจทย์เห็นไหมลูก มีโจทย์ตั้งต้นให้1โจทย์ แล้วเราก็จะมาหาว่ากกับขเนี่ย ข้อใดเหมือนกับโจทย์ที่เราให้มา เพราะฉะนั้นขั้นที่1เราต้องหาใครก่อน หาโจทย์ก่อนเลยอันดับแรก ถูกไหมคะ หาโจทย์ก่อนเลยอันดับแรก เราจะกำจัดตัวไหนก่อน เราก็ดูว่าใครกระทำหลังสุด ถ้าแล้วก็ทำหลังสุด ถ้าแล้วบอกว่า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหมวดนี้ถือว่าเป็น P เนาะพจน์หน้าเราก็จะได้ว่า not P ถูกไหมคะ หรือ Q Q ในที่นี้ก็คือ R นั่นเอง งงไหม หมวดนี้เป็น P นี่คือ Q นั่นเองเนาะ จากนั้นทำไมคะ มี not อยู่ข้างหน้า เอา not คูณเข้าไปในวงเล็บเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้าม สมมูลกับใคร สมมูลกับ not P ตรงข้ามก็คือหรือ not Q หรือ R ถูกไหมคะ นี่คือเป็นอันที่1เห็นไหมเราได้อันที่1มาแล้ว เครื่องหมายเหมือนกันแล้ว เราไปต่อไม่ได้ เราก็พอก่อนเนาะโจทย์ทีนี้เรามาหาทีละตัว เรามาดูกอไก่ก่อน กอไก่ P แล้ว R หรือ Q แล้ว R หรือถ้าแล้วถูกไหมคะ ถ้าแล้วบอกว่าไง P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ R เราnot P หรือ Q เอาใหม่ P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ถูกไหมคะลูกเราก็มาดูจากอะไรคะ จาก P แล้ว R ดังนั้นสมมูลกับ not P หรือ R นี่คือตัวที่1ถูกไหมคะ เชื่อมด้วยหรืออีกแล้ว Q ก็กลายเป็นใคร not Q หรือ R ถูกไหมลูก เราพบว่าทุกตัวเป็นใคร เป็นเครื่องหมายเดียวกัน เมื่อเป็นเครื่องหมายเดียวกันถูกไหมคะ แล้วมีใครเป็นตัวร่วม สังเกตมีใครเป็นตัวร่วม มีหรือ R เป็นตัวร่วม เมื่อมีหรือ R เป็นตัวร่วม เราดึงตัวร่วมได้ไหมล่ะ ได้ หรือเราจะบอกว่าเราเขียนรวบเลยก็ได้บางคนบอกว่าหนูจะดึงตัวร่วม หนูจะได้ว่า not P หรือ not Q หรือ R แบบนี้ก็ได้ หรือใครบอกว่าหนูดึงมาหมดเลย หรือ R อีกตัวหนึ่งได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่าตัวเองหรือตัวเอง R หรือ R P หรือ P ถ้า P เป็นจริง จริงกับจริงก็ได้จริง ถ้า P เป็นเท็จ เท็จกับเท็จก็ได้เท็จ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันจะเหมือนเดิมเนาะ ต่อให้ P เป็นอะไรหรือต่อให้ R เป็นอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้ว่าอะไรคะ สิ่งที่เราเหลือก็คือเหลือใคร เหลือ not P หรือ not Q R กับ R รวบเหลือทำไมตัวเดียว รวบเหลือตัวเดียว ผลลัพธ์ว่าสุดท้ายปรากฏว่าทำไมกันลูก เท่ากัน เสร็จแล้ว ดังนั้นผลลัพธ์ของเราก็คือข้อกอไก่นั่นเอง เห็นไหมคะ เนาะ อันนี้ ต่อมาข้อที่2 ข้อที่ 2ทำไง มีใครอยู่ตรงกลาง มีและอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ มีและอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเราควรทำอะไรก่อน ถ้าแล้วถูกไหมมีถ้าแล้วกำจัดถ้าแล้วก่อน เราจะทำไงดีคะ เราก็ต้องคิดโจทย์ก่อนเนาะ P แล้ว R และ Q แล้ว R เปลี่ยนถ้าแล้วได้อะไร not P หรือ R ถูกไหมคะ ตัวแรก และ not Q หรือ R ถูกไหมคะ จากนั้นทำไมรวบ มีใครเป็นตัวร่วม ดึงตัวร่วมเก็บไว้ ดึงตัวร่วมเก็บไว้ อ้าว ก็จะเหลือใคร not P และ not Q อ้าว สิ่งที่เหลือคือสิ่งที่ไม่ได้เขียนเนาะ ไม่ได้อยู่ในสีฟ้า นี่คือสิ่งที่เหลือ ตัวร่วมดึงออกมาเขียนครั้งเดียว จากนั้นเราพบว่าอะไรคะ ไปต่อได้ไหม ไม่ได้ เราก็เก็บไว้เลย อ้าว ต่อไปเรามาหากอไก่ กอไก่ทำยังไง อ้าว กอไก่ not P หรือ Q แล้ว R ทำไงคะ เราก็จะพบว่าอะไรคะ เราก็จะพบว่า เอา not เข้าก่อน หรือจะทำถ้าแล้วก่อน แล้วแต่เราถนัดเนาะ อ้าว เราเอา not เข้าก่อนก็ได้ พอเราเอา not เข้าก่อนกลายเป็นใครคะ กลายเป็น not P ถูกไหม เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้าม not Q นี่คืออยู่ในวงเล็บ ถูกไหมคะ แล้ว R ถ้าแล้วคือยังไง ถ้าแล้วกลายเป็น not ในวงเล็บคือ P และ not Q หรือ R ถูกไหมคะ หมดนี้คือ P ตัวเดียวเนาะ P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ซึ่ง Q ในที่นี้ก็คือ R นั่นเอง เอา not คูณเข้า เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้าม ดังนั้นกลายเป็น not เจอ not เหลือ P ตัวเดียว และเปลี่ยนเป็นตรงข้ามหรือ not เจอ not กลายเป็นหมด not เนาะ แล้วก็เหลือ R ปรากฏว่าเท่ากันไหมคะ ไม่เท่า อ้าว เรามาดูขอไข่ ขอไข่ ขอไข่บอกว่า not P หรือ Q หรือ R เอา not คูณเข้า เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้าม เพราะฉะนั้นสมมูลกับ not P จากหรือกลายเป็นและ แล้วก็อะไรคะ not Q หรือ R อันนี้วงเล็บที่ 1 ปรากฏว่าทำไมกันลูกเหมือนกันเห็นไหมคะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อขอไข่นั่นเองเนาะ ในลักษณะเดียวกันนะคะนักเรียนก็ทำข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เนาะเพื่อตรวจสอบเนาะทีนี้ข้อที่ 5 บอกว่าอะไร จงเขียนข้อความที่สมมูลกับข้อความต่อไปนี้ ก่อนที่เราจะหาข้อความที่สมมูลเราต้องคิดก่อนเราแปลงประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อน อันที่ 1 บอกว่าอะไรคะ ถ้าแล้ว สัญลักษณ์ถ้าแล้วก็คือลูกศรขาเดียว แดงขยันเรียนให้เป็น P แล้วเกิดใคร แล้วเกิด Q แดงจะสอบได้ P แล้ว Q สมมูลกับใคร สมมูลกับ not P หรือ Q เพราะฉะนั้น not P ก็คืออะไรคะ P คืออะไร P คือแดงขยัน <coughs> not P ก็คืออะไรคะ แดงไม่ขยันเนาะ อ้าว not ก็คือไม่นะคะ แดงไม่ขยันเรียน อันนี้คือเครื่องหมายอะไร หรืออะไรคะ Q แดงจะสอบได้นั่นเอง เห็นไหมคะ นี่ก็คือประโยคที่สมมูลกัน ต่อมาข้อที่ 2 ล่ะ 2 น้อยกว่า 5 ก็ต่อเมื่อ5ลบ2เป็นจำนวนจริงบวก เราก็ดูประพจน์ที่ 1 คืออะไร ประพจน์ที่ 1 บอกว่า 2 มากน้อยกว่า 5 จริงหรือไม่จริง ไม่ใช่จริงหรือไม่จริง เอาใหม่ เราให้เป็นอะไรคะ P ใช่ไหมคะ ให้เป็น P ก็ต่อเมื่อลูกศรกี่ข้าง 2 ข้าง P ก็ต่อเมื่ออะไรคะ อันนี้5ลบ2เป็นจำนวนจริงบวก ก็ให้เป็นใคร Q เรารู้ว่า P แล้ว Q สมมูลกับใคร สลับที่ได้ไหม สลับที่ได้ไหม สลับที่ได้ไหมคะ ได้ เพราะฉะนั้นสมมูลกับใคร Q ก็ต่อเมื่อ P จริงๆแล้วก็ต่อเมื่อเนี่ยมันสมมูลได้ถึง 3 อันเลยเนาะ แล้วแต่เราหยิบอันไหนก็ได้เนาะ เราก็เอาอันที่ง่ายที่สุด มันมีสมบัติการสลับที่ เราก็บอกว่าอะไรเลยคะ5ลบ2เป็นจำนวนจริงบวก ก็ต่อเมื่ออะไรลูก ก็ต่อเมื่อ 2 น้อยกว่า 5 เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว มีอยู่กี่ข้อเนี้ย 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่ 10 ข้อ คุณครูเก็บคะแนนเหมือนเดิมเนาะ ช่วงนี้นะคะ เราใกล้สอบแล้ว คุณครูต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณครูจะต้องเร่ง หลังจากคุณครูป่วยกลับไปเนี่ย เราจะต้องเร่งทำการสอนอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะเราเหลือเวลาในการเรียนน้อยมากเลยนะคะ น้อยมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเราจะสอบปลายภาคในวันที่ 12 กันยายนเนาะ เมื่อหลังจากที่คุณครูหายป่วยไปวันจันทร์ เราจะเจอกันอีกแค่ 3 สัปดาห์ก่อนสอบปลายภาค ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำที่เหลือเนาะ กี่ข้อ 7 ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ส่งในอัลบั้มเช่นเดิมเนาะ ในอัลบั้มเช่นเดิม ถ้ามีอะไรก็ไลน์มาถามคุณครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ